สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้เรามีที่ดินสวนทุเรียนพร้อมบ้านมานำเสนอนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นสวนผลไม้ที่มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ เน้นๆหลักๆคือทุเรียนค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่เราสามารถนำไปขายได้ แต่ที่สำคัญก็คือมีเงาะมีมังคุด มะม่วงมะพร้าว มีผลไม้ชนิดอื่นที่ให้เราสามารถรับประทานได้อีกนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของที่ดินแปลงนี้ก็คือ ในแปลงที่ดินเป็นพื้นที่สโลปนะคะ เทหลังแล้วก็ สระน้ำในพื้นที่เป็นสระน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แถมด้านท้ายสวนนะคะ ยังติดคลองอีกด้วย ซื้อปั๊บสามารถอยู่ได้เลย เพราะว่ามีบ้านในพื้นที่เลยนะคะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์น แล้วก็ ภายในบ้านนะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ตีฝ้า ปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะคะ ยังมีห้องแถวอีกหกห้องนะคะ สามารถให้คนงานอยู่ได้ ภาพรวมของที่ดินแปลงนี้ดีมากๆค่ะ ปีหน้าน่าจะให้ผลผลิตได้แล้ว แล้วก็มีประมาณ ยี่สิบ ต้นนะคะ ที่ให้ผลผลิตแล้ว อายุประมาณ สิบ กว่าปีนะคะ ใกล้กันมีเพื่อนบ้านหลายหลังนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆค่ะ เป็นถนนลาดยางตลอดเลย ใกล้โรงพยาบาล ตลาด สถานีตำรวจ อยู่ที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่นะคะ ขายยกแปลงอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสน ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Anchana ที่ดินระยอง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า ค่ะ ฝากติดตาม Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ เราจะมีสวนทุเรียนบ้าน และก็สวนผลไม้ที่ดินภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะคะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ